มาระโกบทที่1ข้อ29ถึงข้อ45พร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บ4ทรงรักษาคนเจ็บป่วย ข้อ29ถึงข้อ39มาระโกบทที่1ข้อ29และทันทีที่ออกจากธรรมศาลาแล้วพระองค์กับพวกของพระองค์จึงเข้าไปในเรือนของซีโมนและอันดาเรอา ยาโกโบกับโยฮันก็เข้าไปด้วย มาระโกบทที่1ข้อ30แม่ยายของซีโมนนอนเป็นไข้อยู่ในทันใดนั้นเขาจึงมาทูลพระองค์ให้ทราบด้วยเรื่องผู้หญิงนั้น มาระโกบทที่1ข้อ30คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเป็นไข้ นี่อาจเป็นเครื่องหมายเล็งถึงอารมณ์ไม่ปกติและไม่สมดุลกัน มาระโกบทที่1ข้อ31แล้วพระองค์ก็เข้าไปจับมือนางพยุงขึ้นและไข้ก็หายไปและหญิงนั้นก็ปรนนิบัติพระองค์กับพวกสาวก มาระโกบทที่1ข้อ31คำอธิบาย1ความป่วยไข้เป็นผลของความบาปและเป็นเครื่องหมายแสดงถึงสภาวะที่ผิดปกติของมนุษย์ต่อพระพักตร์พระเจ้าเนื่องมาจากความบาป เรื่องที่4ซึ่งองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยได้ทรงกระทำเพื่อช่วยเหลือคนบาป โดยเป็นอีกส่วนหนึ่งของการปรนนิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์ก็คือการรักษาสภาวะความเจ็บป่วยของพวกเขาทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณอีกทั้งฟื้นฟูให้คืนสู่สภาวะปกติเพื่อพวกเขาจะได้ปรนนิบัติพระองค์ ในเล็บบทที่1ข้อ34บทที่3ข้อ10บทที่6ข้อ5ข้อ13ข้อ56ในกิตติคุณฉบับนี้พระองค์ได้ทรงรักษาโรคเช่นนี้รวม9รายด้วยกันในเล็บบทที่1ข้อ30ถึง31ข้อ40ถึงข้อ45บทที่2ข้อ3ถึงข้อ12บทที่3ข้อ1ถึงข้อ5บทที่5ข้อ22ถึงข้อ43บทที่7ข้อ32ถึงข้อ37บทที่8ข้อ22ถึงข้อ26บทที่10ข้อ46ถึงข้อ52มาระโกบทที่1ข้อ31คำอธิบาย2ขั้นแรกเธอได้รับการรักษาต่อมาจึงปรนนิบัติ มาระโกบทที่1ข้อ32ครั้นพลบค่ำเมื่อตะวันตกดินแล้วเขาพาบรรดาคนที่เป็นโรคและคนที่มีผีสิงอยู่มาหาพระองค์ มาระโกบทที่1ข้อ33คนทั้งเมืองก็มาชุมนุมกันอยู่หน้าประตู มาระโกบทที่1ข้อ34พระองค์จึงรักษาคนเจ็บป่วยต่างๆให้หายหลายคนและได้ขับผีหลายผีให้ออกเสียแต่ผีเหล่านั้นพระองค์ทรงห้ามมิให้พูดเพราะพวกมันรู้จักพระองค์ มาระโกบทที่1ข้อ34คำอธิบาย1อธิบายคำว่ารักษาคนเจ็บป่วยดูข้อ31คำอธิบาย1มาระโกบทที่1ข้อ34คำอธิบาย2อธิบายคำว่าขับผี ดูข้อ23คำอธิบาย1ข้อ39ก็เช่นเดียวกัน มาระโกบทที่1ข้อ34คำอธิบาย3สำเนาต้นฉบับบางเล่มเป็นพวกมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ มาระโกบทที่1ข้อ35ครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ทรงตื่นขึ้นเสด็จออกไปยังที่ป่าสงัดและทรงอธิษฐานที่นั่น มาระโกบทที่1ข้อ35คำอธิบาย1เพื่อสามัคคีธรรมกับพระเจ้าแสวงหาพระประสงค์และความพอพระทัยของพระเจ้าสำหรับการปฏิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์ องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยมิได้ทรงกระทำการปฏิบัติด้านกิตติคุณโดยตัวพระองค์เองอย่างเอกเทศจากพระเจ้าหรือดำเนินตามความประสงค์ของพระองค์เองแต่ดำเนินตามพระประสงค์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าโดยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าเพื่อสำเร็จพระประสงค์ของพระองค์ ดูข้อ38คำอธิบาย2มาระโกบทที่1ข้อ36ฝ่ายซีโมนและคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยก็ตามหาพระองค์อย่างละเอียด มาระโกบทที่1ข้อ37เมื่อพบแล้วเขาทูลว่าคนทั้งปวงเสาะหาพระองค์ มาระโกบทที่1ข้อ38พระองค์ตรัสแก่เขาว่าให้เราทั้งหลายไปที่อื่นเข้าไปในบ้านเมืองใกล้เคียงบ้างเพื่อจะได้ประกาศพระคำในที่นั่นด้วย การที่เรามาก็เพราะจุดประสงค์นี้เอง มาระโกบทที่1ข้อ38คำอธิบาย1อธิบายคำว่าประกาศพระคำ ดูข้อ14คำอธิบาย3มาระโกบทที่1ข้อ38คำอธิบาย2ในฐานะทรงเป็นผู้ทาสของพระเจ้าเพื่อปรนนิบัติพระเจ้าในกิตติคุณของพระองค์ องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยไม่ได้กระทำการปรนนิบัติด้านกิตติคุณเพื่อให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์เองหรือตามข้อเสนอของผู้คนแต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงใช้พระองค์มา ในเล็บโยฮันบทที่6ข้อ38บทที่4ข้อ34มาระโกบทที่1ข้อ39พระองค์ได้ประกาศพระคำในธรรมศาลาของคนทั่วมณฑลคาลิลายและได้ขับผีออกเสีย โครงร่างวงเล็บ5ทรงชำระคนโรคเรื้อนให้สะอาดข้อ40ถึงข้อ45มาระโกบทที่1ข้อ40และมีคนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงวิงวอนทูลพระองค์ว่าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ย่อมสามารถให้ข้าพเจ้าสะอาดได้ มาระโกบทที่1ข้อ40คำอธิบาย1คนโรคเรื้อนเป็นการบรรยายถึงแบบฉบับของคนบาป โรคเรื้อนเป็นโรคที่ติดต่อง่ายและอันตรายที่สุดอาการหนักกว่าตัวร้อนเป็นไข้อีกมากนักในเล็บข้อ30ผู้เป็นโรคนี้ต้องถูกกีดกันออกไปจากพระเจ้าและมนุษย์ในเล็บดูมัทธิวบทที่8ข้อ2คำอธิบาย1และมัทธิวบทที่8ข้อ3คำอธิบาย1การที่จะรักษาโรคเรื้อนให้สะอาดหมายถึงการฟื้นฟูคนบาปให้กลับสู่การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าและกับมนุษย์ นี่เป็นจุดสุดยอดของการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยตามการบันทึกในบทนี้ การปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยต่อพระเจ้าประกอบด้วย 1. การประกาศในเล็บข้อ14ถึงข้อ15ข้อ38ถึงข้อ39คือประกาศข่าวอันน่ายินดีแก่ประชาชนผู้ทุกข์ยากซึ่งอยู่ในพันธนาการ 2. การสอนในเล็บข้อ21ถึงข้อ22คือส่องสว่างแก่ผู้โง่เขลาซึ่งอยู่ในความมืดด้วยความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์แห่งหลักความจริง 3. ขับผี ในวงเล็บข้อ 25 ถึงข้อ 26 คือทำลายการครอบงำของซาตานที่มีต่อมนุษย์ 4. รักษาความป่วยไข้ในวงเล็บข้อ 30 ถึงข้อ 31 เพื่อมนุษย์จะสามารถปรนนิบัติองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย 5. รักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาดในวงเล็บข้อ 41 ถึงข้อ 42 เพื่อฟื้นฟูคนบาปกลับสู่การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าและกับมนุษย์ ช่างเป็นงานที่น่าอัศจรรย์และยอดเยี่ยมจริงๆ มาระโกบทที่1ข้อ41 พระเยซูทรงมีพระทัยกรุณา จึงเหยียดพระหัตถ์ถูกต้องคนนั้น ตรัสแก่เขาว่า เราพอใจแล้วจงสะอาดเถิด มาระโกบทที่1ข้อ41 คำอธิบาย1ความกรุณาและความพอพระทัยขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ซึ่งเกิดขึ้นจากความรักของพระองค์ช่างสูงส่งและล้ำค่าต่อคนโรคเรื้อนผู้สิ้นหวัง มาระโกบทที่1ข้อ41 คำอธิบาย2 อธิบายข้อความเหยียดพระหัตถ์ถูกต้องคนนั้น แสดงถึงความเห็นใจและความสนิทสนมของพระองค์ที่มีต่อคนโรคเรื้อนผู้ทุกข์ยาก ซึ่งไม่มีผู้ใดกล้าถูกต้อง มาระโกบทที่1ข้อ41 คำอธิบาย3 ไม่เพียงแต่ได้รับการรักษาในวงเล็บบทที่1ข้อ31 คำอธิบาย1 แต่ถูกทำให้สะอาดด้วย โรคเรื้อนไม่เพียงต้องการการรักษาเช่นเดียวกับโรคอื่นๆเท่านั้น แต่ยังต้องการการชำระให้สะอาดเช่นเดียวกับความบาปเอกพจน์ในวงเล็บ1โยฮันบทที่1ข้อ7ด้วย เนื่องมาจากธาตุแท้ที่มลทินนั้น มาระโกบทที่1ข้อ42 ในทันใดนั้นโรคเรื้อนก็หายไปและคนนั้นก็สะอาด มาระโกบทที่1ข้อ43 และพระองค์ได้กำชับเขาอย่างเข้มงวด แล้วก็ให้เขาไปทันที มาระโกบทที่1ข้อ44 และได้ตรัสกับเขาว่า จงระวังอย่าบอกเล่าแก่ผู้ใดเลย แต่จงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต และถวายเครื่องบรรณาการสำหรับคนที่ได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว ตามซึ่งโมเสได้สั่งไว้ เพื่อเป็นพยานต่อคนทั้งหลาย มาระโกบทที่1ข้อ44 คำอธิบาย1 คำกำชับซึ่งมีอยู่ในบทบันทึกทั้งหมดเกี่ยวกับการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยนั้น เป็นเรื่องที่พิเศษในเล็บบทที่5ข้อ43 บทที่7ข้อ36 บทที่9ข้อ9 เป็นสิ่งที่เหมือนกับคำพยากรณ์ที่กล่าวไว้ในยสยาบทที่42ข้อ2 เกี่ยวกับบุคลิกที่เงียบสงบของพระองค์ พระองค์ประสงค์ที่จะสำเร็จการงานของพระองค์ให้อยู่ภายในขอบเขตแห่งการเคลื่อนไหวที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง พระองค์ไม่ประสงค์ให้ความตื่นเต้นหรือการโฆษณาของมนุษย์มาช่วยส่งเสริมการงานของพระองค์ ในวงเล็บดูบทที่8ข้อ26 คำอธิบาย1 มาระโกบทที่1ข้อ45แต่คนนั้นเมื่อออกไปแล้วก็ตั้งต้นป่าวร้องมากมายให้ข่าวนั้นเลื่องลือไปจนพระองค์จะเข้าไปในเมืองโดยเปิดเผยต่อไปไม่ได้ แต่ต้องอยู่ภายนอกในป่าสงัดและมีคนทุกแห่งทุกตำบลมาหาพระองค์ มาระโกบทที่1ข้อ45คำอธิบาย1อธิบายคำว่าข่าวนั้นแปลตามตรงคือถ้อยคำ มาระโกบทที่1ข้อ45คำอธิบาย2กิจการของมนุษย์ที่เกิดตามแนวความคิดแบบธรรมชาติเป็นตัวทำลายการปรนนิบัติขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยตามพระประสงค์ของพระเจ้า